สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรเอ่ย
หนูชื่อเด็กหญิงนานีนานันทยาเครือ
อ่าวันนี้เราจะทำการทดลองอะไรเอ่ย
สีเดินได้
อ่าสีเดินได้ เราก็จะมีอุปกรณ์อะไรเอ่ย มีสี
สี
แล้วก็มีอะไรเอ่ย แก้วน้ำ
น้
แล้วก็มีน้ำ
ำ วาง
แล้วก็มีสีผสม
อา
อาหา
หา
ร
ร
แล้วก็มีอะไรเอ่ย
สีฟู
อ่าโอเคคราวนี้อ่าเดี๋ยวก่อนค่ะใจเย็นๆ
แม่ค่ะ ค่ะเออ
คราวนี้การทดลองของเรา แม่จะให้หลีตังเดี๋ยวใจเย็นๆ จะให้หลีตังเอาใส่ เดี๋ยวแม่ทำตัวอย่างให้ดูก่อน นี่
สบคได้วางกฎเหล็กคุมเข้มการประชุมรัฐสภาโดยย้ำว่าสมาชิกต้องสวมหน้ากากตลอดเวลานะคะพร้อมจัดวัคซีน
ใส่แล้วก็จุ่มไปอย่างนี้ อ่าคราวนี้อันต่อไปอ่าหลีตังใส่สีดำไปหาสีฟ้า
สองพัน โดส เร่งฉีดให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะ
สีดำหาสีฟ้าค่ะ อ่า
ที่ประชุมสบคเห็นชอบมาตรการด้านสาธารณสุขในการ
อ่า
มันจะตูดเองเหรอคะ
จัดการประชุมรัฐสภาสมัยสามัญที่จะมีขึ้นในสัปดาห์หน้า
ใช่ค่ะ นี่สีฟ้าไปหาสีเหลืองอ่ะพี่ตาเอาใส่ค่ะ
โดยเน้นย้ำให้มีการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดการประชุม
สีฟ้าไปหาสีเหลือง
ยกเว้นในกรณีที่ประธานการประชุมจะผ่อนผันให้ถอดได้เป็นการชั่วคราวนะคะ พร้อมกับมอบหมายให้กรุงเทพมหานคร ร่วมกับสำนักเลขาธิการสภาผู้แทน
อ่าสีฟ้าไปหา
ตูดเลย
ราษฎร
สี
ตูดเลย
และ
เหลือง
ตูดเลย
วุฒิสภาคอยดูแลให้เป็นไปตามมาตรการของสาธารณสุข
อ่า
ส่วนมาตรการของประธานรัฐสภาได้กำหนดให้เจ้าหน้าที่รัฐสภา
เป็นยังไงคราวนี้เริ่มเห็นหรือยังว่าสีมันเริ่มเป็นยังไงแล้ว
โดยเฉพาะที่ต้องปฏิบัติงาน
เริ่มตูด
อ๋อ
ในห้องประชุมต้องฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า
นี่สังเกตลินตามสังเกตทิชชู่สังเกตทิชชู่อันนี้ค่ะ
ทุกคน
นี่เข้ามาดูใกล้ๆเข้ามาดูใกล้ๆสีมันเริ่มขึ้นมาไหม
ล่าสุดทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้จัดสรรวัคซีนจำนวน สองพัน โดส ให้เริ่มฉีดได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบห้า
อ่าสีมันเริ่มขึ้นมาไหม
พฤษภาคมนี้ หากใครยังไม่ฉีดต้องนำ
อืม
อ่าไม่ต้องจุ่มเดี๋ยวมันกำลังเดินทางเอง
เอกสารรับรองการตรวจหาเชื้อมาแสดงก่อนเข้าทำงาน
แม่มันค่อยๆจุ่ม
ในขณะที่สื่อมวลชนจะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดอย่างเคร่งครัดค่ะ
อ่าเห็นไหม มันค่อยๆเริ่มซึม
ลงทะเบียนในวันนี้ส่วนจะขยายเวลาหรือไม่
เหมือนที่เราคิดเลย
โอ้ลินตาดูสีแดงมันเดินเข้ามาหาสีดำกันแล้ว
ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาค่ะ
อันนี้มันไม่จะเข้ามาสี
หลังกรมการขนส่งทางบกได้เปิดรับลง
อ่ะ
ฟ้านะ
ทะเบียนสำหรับผู้ให้บริการรถสาธารณะนะคะ
แล้วสีดำมันเดินไปหาสีอะไร
เพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีนต้านโควิด
สี
สิบเก้าที่สถานีกลางบางซื่อในเช้าของวัน
สีอะไรเอ่ยอันนี้นี่สีอะไร blue
ลูก
จันทร์
สีอะไร
สีฟ้า
ซึ่งผู้สมัครสำรวจวันนี้
อ่า
โดยสามารถสแกนคิวอาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอช่องเจ็ดเอช
โอ้ลินตาดูสีเหลืองสีเหลืองของเราเป็นยังไงกำลังเดินไหม
ดี ค่ะเพื่อรับการจองวัคซีน
จะล้างตัวเรื่อยๆเนี่ย
โดยการลงทะเบียนจะสิ้นสุดภายในวันนี้ปรากฏว่ายังมีผู้ให้
อ๋อกำลังเดินเรื่อยๆ อ่าวันนี้
แม่
บริการระบบ
เหมือน
อ่ะ
ขนส่งสาธารณะอีกจำนวนมากโดยเฉพาะที่อยู่ใกล้สถานีกลางบางซื่ออย่างมีมาตรฐานนะคะ
ที่เราคิดมัน เหมือนแบบ เหมือนที่เรามันพองๆอ่ะแต่มันเหมือนแต่จิตใจเหมือนพอมาแล้วมัน
ไม่รู้ครับมันจะเดินไปฉีดเองหรือว่าเราจะไปลงทะเบียนอะไรผมยังไม่รู้
แล้วมันได้เดินหน้าเจอไทยดักเกะ
อ่ะอันนี้การทดลองของเราเรียกว่าการทดลองสี
เลย ฉีดไม่ต้องฉีดครับรอให้มันจะซาคนแบบไม่เยอะแล้วก็ค่อย
สีเดินตา
อ่ะ
ฉีดแค่ได้เลยครับ
มีสีอะไรบ้างนะ มานั่งลงนั่งลงก่อนค่ะ
ทีมข่าวช่องเจ็ดเอช
มีสีอะไรบ้างนะ
ดีได้มีการสอบถามไปยังกรมการขนส่งทางบกทราบว่า
สีม่วง
อ๋อเออเลดเลดเลด
อยู่ระหว่างการพิจารณาขยายเวลาการลงทะเบียนออกไปค่ะ
เลดสี
เพื่อให้การฉีดวัคซีนต้านโควิด
แต่ว่าเหมือนสี
สิบเก้า
อ๋อ
ม่วงเลยอะ
ครอบคลุมผู้ให้บริการรถสาธารณะทั้งหมด
อ๋อ เราอาจจะโอยโอยแม่เกือบทำลมเราอาจจะใส่สีเยอะเกินไป
ซึ่งผู้ที่ลงทะเบียนช้าอาจได้รับการฉีดวัคซีน
ตรงนี้เหมือน
ใช่ไหม
หลังวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
ตาสีจะ เข้มเกินไปหน่อย
เอ๊ะลินตั้งสังเกตเห็นไหมว่าสีเหลืองมันเริ่มเดินมาหาสีฟ้าแล้วดูสิ
สี่ โดยยังเข้ารับบริการได้ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อซึ่งเป็นจุดบริการที่ใหญ่
อันนี้เหมือน
ถึงแล้วว่า
ที่สุดในประเทศไทย
แม่เหมือนจะเป็นอันนี้มันเป็นสีฟ้าฟ้าสอง
ทั้งย้ำนะคะว่ายังไม่เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้ารับการ
อ่าใช
ชั้นเลย
ฉีดวัคซีนในสถานที่ดังก่ล่าวค่ะ
อันนี้
อ่